ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการห้องข่าว 93 ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา 20:30 น. ถึง 21 น.และรีรันเวลา 9:10 น. ถึง 9:30 น. ทางสวทเบตง FM 93 MHz เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ radiobetong.prd.go.th โดยทีมข่าว สวทเบตง
การสร้างรายได้ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ด้วยการจำหน่ายทุเรียนสายพันธุ์พื้นเมืองและทุเรียนสายพันธุ์มูซางคิงของข้าราชการเกษียณในพื้นที่อำเภอเบตงค่ะโดยที่สี่แยกเหลียงหยูใจกลางเมืองเบตงอำเภอเบตงจังหวัดยะลาในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียสิงคโปร์เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวและพักผ่อนรวมถึงทานผลไม้ท้องถิ่นของอำเภอเบตงและอำเภอทานโตจังหวัดยะลาโดยเฉพาะทุเรียนสายพันธุ์มูซางคิงพวงมณีโอฉีและกุ้งแดงนางสุมนทายงสุวรรณกุลข้าราชการเกษียณสำนักงานสรรพากรพื้นที่สาขาเบตงเล่าว่าทุเรียนในเขตอำเภอทานโตอำเภอเบตงจังหวัดยะลาเป็นทุเรียนปลูกในสวนอากาศดีและรสชาติดีซึ่งผู้บริโภคเมื่อทานแล้วต่างบอกว่าอร่อยมากเป็นที่นิยมของผู้บริโภคชาวมาเลเซียสิงคโปร์ที่นิยมกินแบบสุกโดยทุเรียนที่ตัวเองเอามาขายเป็นทุเรียนที่พี่ชายปลูกริมเขื่อนบางลางในพื้นที่อำเภอทานโตจังหวัดยะลาซึ่งในบริเวณนี้มีความชื้นมากเนื่องจากอยู่ติดกับเขื่อนจึงทำให้อากาศดีตลอดโดยต้นทุเรียนนั้นไม่ชอบอากาศที่ร้อนจนเกินไปและการตัดสุกทุเรียนในสวนลูกต้องสุกแก่ถึง 90% ขึ้นไปซึ่งชาวสวนจะต้องจดเวลาตั้งแต่เริ่มออกดอกเริ่มเป็นลูกจนถึงเริ่มตัดจะต้องมีระยะเวลาถ้าไปตัดแบบดูว่าลูกทุเรียนสุกลูกทุเรียนแก่โดยการคาดคะเนเอาเองด้วยสายตาและการเคาะทุเรียนก็อาจจะทำให้คลาดเคลื่อนได้นางสุมนทาบอกด้วยว่าตนเองเพิ่งมาขายได้2วันก็ได้รับการตอบรับที่ดีเพราะร้านเราขายทุเรียนสวนของเราเองก็จะขายในราคาที่ไม่แพงโดยทุเรียนสายพันธุ์พวงมณีจะขายที่กิโลกรัมละ180 บาททุเรียนมูซานคิงกิโลกรัมละ350 บาทพันธุ์โอชีหรือหนามดำกิโลกรัมละ 450-500 บาทส่วนสายพันธุ์กุ้งแดงกิโลกรัมละ 100-150 บาทในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์จะขายดีเป็นพิเศษเพราะมีนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียสิงคโปร์เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวจำนวนมากทำให้ขายดีสร้างรายได้วันละ 5,000 ถึง 10,000 บาทขณะที่นายอาหลิมนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากปีนังมาเลเซียบอกว่าทุเรียนเบตงมีราคาถูกกว่าที่มาเลเซียและที่สำคัญมีรสชาติดีกว่าของมาเลเซียโดยราคาทุเรียนอย่างสายพันธุ์มูซานคิงที่มาเลเซียขายกิโลกรัมละ 80-90 ริงกิตหรือประมาณกิโลกรัมละ 600-700 บาท และมีรสชาติสู้ทุเรียนที่ปลูกในเบตงของไทยไม่ได้ ทุเรียนมูซางคิงที่ปลูกในพื้นที่อำเภอเบตงมีเนื้อละเอียด สีเหลือง ค่อนข้างรสชาติหอมหวานมันกลิ่นไม่ฉุน ต่างจากของมาเลเซีย นอกจากนี้นักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียยังบอกด้วยว่าการกินทุเรียนที่ถูกต้องต้องกินแบบแก่ๆ หล่นจากต้น ไม่ชอบกินแบบตัด ทุเรียนสุกเต็มที่แล้วจะมีกลิ่นหอมรสชาติหวานมัน กลิ่นอ่อนไม่ฉุน ก็จะมีรสชาติอร่อย แต่ว่าคนไทยชอบกินแบบบ่มหรือตัด นักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียบอกว่าคนที่กินลักษณะแบบนี้เป็นคนที่กินทุเรียนไม่ถูกต้อง เนื่องจากจะทำให้ท้องอืด การกินทุเรียนที่ถูกต้อง คือจะต้องกินทุเรียนที่หล่นแก่เต็มที่ จึงจะได้รสชาติที่อร่อยของทุเรียนค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว 93 ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสวทเบตง FM 93 MHz เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ radiobetong.prd.go.th